เห็ดผู้ป่วยไตเสื่อมทานได้หรือไม่วันนี้เอ๋มีคำตอบนะคะ ค่ะ ในเห็ดนะคะเขาจะมีปริมาณโพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าก็เป็นเฉพาะบางเห็ดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะนำตัวอย่างเห็ดที่มีค่าโพแทสเซียมที่สูงนะคะ ไล่จากสูงไปต่ำมาให้นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะทานเห็ดได้นั้นนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าค่าเลือดของเรานะคะ มีค่าโพแทสเซียมอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าค่าเลือดโพแทสเซียมของเรานะคะ อยู่ในปริมาณที่สูงแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในระดับปานกลางหรือในระดับต่ำเราก็ต้องเลือกทานนะคะ ว่าจะทานเห็ดชนิดไหนดีค่ะ ชนิดแรกนะคะคือเห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางนะคะเขามีโซเดียมอยู่ที่ 384 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียมนะคะ อยู่ที่ 78 มิลลิกรัม แล้วก็มีฟอสฟอรัสนะคะ อยู่ที่ 18 มิลลิกรัมค่ะชนิดที่2นะคะ เห็ดนางฟ้าค่ะ เห็ดนางฟ้าเขามีโซเดียมอยู่ที่ 18 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีค่าโพแทสเซียมนะคะ อยู่ที่ 420 มิลลิกรัมค่ะ แล้วก็มีค่าฟอสฟอรัสนะคะ อยู่ที่ 87 มิลลิกรัมค่ะ ชนิดที่3นะคะ คือเห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูเขาจะมีโซเดียมอยู่ที่ 9 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียมนะคะ อยู่ที่ 43 มิลลิกรัม แล้วก็มีค่าฟอสฟอรัสอยู่ที่ 14 มิลลิกรัมค่ะ ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเห็ดแต่ละชนิดนะคะ มีค่าโซเดียมและค่าโพแทสเซียมอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกทานเห็ดได้ตามระยะค่าเลือดของเรานั่นเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีค่าโพแทสเซียมที่สูงเราก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ เรื่องของผักและก็ผลไม้ลองเช็คกันดูนะคะ ว่าตอนนี้ค่าโพแทสเซียมของเรานะคะ อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะที่จะนำ ผักชนิดอื่นๆนะคะ มาประกอบอาหารด้วยนะคะ ทานวนไปไม่ทำซ้ำๆกันบ่อยๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เตือนแล้วนะ